สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผักอบกรอบกันนะคะ สั่งมาจากใน TikTok ค่ะ จะมาลองกินดูค่ะว่าจะเป็นยังไง ลองแกะดูกันนะคะ อืม นี่ค่ะ จะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือผักอบกรอบที่เราสั่งซื้อมาจากใน TikTok นะคะ อุ๊ย น่าทานมากเลย อันนี้ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อันนี้เราซื้อมา หนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท สองห่อละ สองร้อยห้าสิบกรัม นี่ ว้าว นี่เราแกะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาอันนี้ออกทิ้งนะคะ อันนี้คือ ทำให้กรอบนะคะ อ่ะ โอ้ย น่าทานมากเลยเห็นไหมคะเนี่ย นะคะ มีทั้งลูกสตรอเบอรี่นะคะ มีกระเจี๊ยบนะคะ มีเห็ดนะคะ โอ้เยอะค่ะหลายอย่าง ของเขาไม่มีแตกหักเลยนะคะ เป็นชิ้นๆเลย มาลองทานกันเลยค่ะ อันนี้เราเอาอันน้อยมาใส่นะ เหมือนจะไม่พอ <laughs> อ่า พอไม่รู้ พอไม่รู้ มันก็ใหญ่อยู่นะ จานฉันน่ะ เออ โอ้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  อืม หล่นค่ะ หล่น กินอร่อยกับคุณยายน้องเฟิร์สทูทูเปอร์นะคะ วันนี้นะคะ เปลี่ยนจากการเลี้ยงหลานหนึ่งวันนะคะ มาเป็นการ กินผักอบกรอบกันนะคะ หยุดเลี้ยงหลาน แป๊บหนึ่งแล้วมาทานผักอบกรอบนะคะ เอารีวิวนี้มา ฝากเพื่อนๆ มีใครอยากกินบ้างไหมคะ ถูกมากเลยนะคะ อันนี้ผักอบกรอบนี่ก็ ถุงหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ ใน TikTok ค่ะ อันนี้เราลองชิม อืม กรอบมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกระเจี๊ยบกันต่อนะคะ นี่กระเจี๊ยบค่ะ กรอบมากค่ะ กรอบจริงยอมรับว่ากรอบมากค่ะ ไม่กลิ่นของกระเจี๊ยบนะคะ ออกมา นัวเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ อันนี้ ลองชิมดู อืม ได้ยินเสียงไหมคะดังกรอบกรอบเลยค่ะ อันนี้เขาจะออกเปรี้ยวๆหน่อยค่ะ รสชาติจะมาทางเปรี้ยว อืม อันนี้เป็นกล้วยนะคะ อืม เจ้านี้ อร่อยทุกอย่างค่ะ อืม นี่ค่ะ เป็นวัยรุ่นผู้ชายขายนะครับตอนนี้ เขาปิดโกดังค่ะ แต่อาจจะเปิดใหม่หรือเปล่าเราไม่รู้นะเจ้านี้ ดังใน TikTok เหมือนกันค่ะ อืม อืม เพราะว่าสาเหตุที่เขา ปิดกิจการชั่วคราวเพราะว่า มีอยู่ช่วงนึงเขาป่วยหนักค่ะ ต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วเครื่องมืออุปกรณ์มือในการผลิตขนมเนี่ยเขาก็ต้องขายไปเพื่อมารักษาตัวของเขาค่ะเขาก็เลยต้องปิดโกดังชั่วคราว เพื่อที่จะ ไม่เดือดร้อนตัวเองมากก็คือขายแค่หมดแล้วก็ปิดโกดังก่อนแล้ว เขาก็ จะหาวิธีในการลงทุนใหม่ค่ะ อืมอร่อยมาก อืมขนุนค่ะขนุน อืม เดี๋ยวมาลองสตรอเบอรี่กันค่ะ อืม อันนี้จะออกเปรี้ยวนะคะไม่เปรี้ยวมันเปรี้ยวมากมากเหมือนกันค่ะ คงทนของความเป็นสตรอเบอรี่ค่ะ อืม อันนี้ก็จะเป็นน้องเห็ดนะคะ เห็ดค่ะ อืม รวมๆแล้ว อร่อยหมด ชอบหมดเลยค่ะเขากรอบ แล้วก็ไม่เหม็นหืน เหมือนใน TikTok บางตัวหรือว่าบางลูกค้าที่ซื้อไปแล้วบอกว่า อ่าผักกรอบ ผักอกกรอบเนี่ยเหม็นหืนมั่งไม่กรอบมั่ง แต่ของน้องคนนี้ยอมรับว่าไม่เหม็นหืนแล้วก็กรอบอร่อยค่ะ แล้วของเขาจะเป็นชิ้นมาก เห็นไหมคะ ของเขาจะเป็นชิ้นไม่แตกหักเคยซื้อมานะคะ แตกหักก็มีค่ะ เยอะมากเลยค่ะ บางทีแบบเหมือนออกผลเลยก็มีนะคะ อันนี้ถึงเขาคงความทนของความเป็นแบบ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลยค่ะ เนี่ยลูกค้าจะไม่เสียใจเลย ถ้าเจอแบบนี้ อันนี้กระเจี๊ยบ ชอบกระเจี๊ยบมากค่ะ อือหือ อืมได้ยินเสียงไหมคะกรอบกรอบเลยค่ะ อืม วันนี้คุณยายน้องเฟิร์ส หนีหลานชายสุดที่รัก มาแอบกินผักก่อน ยังไม่ตื่น ใช้ช่วง วินาทีตอนนี้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ต้องรีบ กินเดี๋ยวหลานตื่นกวน อืมอร่อยมากค่ะ อืม เดี๋ยวเปิดให้ค่ะ กรอบ กรอบมาก อืม แล้ว ซื้อหนึ่ง ได้หนึ่ง แล้วก็มีพ่วงท้ายด้วยนะคะ กระจิตริดค่ะไม่ได้เอามาให้ดู เดี๋ยวไปเอาตัวน้องมาให้ดูนะคะ ว่าเป็นไง มันดูก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ อันนี้เป็นน้องเล็ก <laughs> เห็นไหมคะอืมว่าแถมมาให้ กับอันนี้ อันนี้เราจะของแถมเราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นผักกรอบรวมหรือว่าเป็นขนุนนะคะแต่ว่า เราเลือกที่จะเอาขนุนค่ะเพราะว่าค่อนข้างจะชอบขนุน อยู่เนืองๆ นี่ค่ะ อันนี้ นี่ของเขาเห็นไหมคะ เป็นชิ้นเลยค่ะ ไม่เสียใจเลยนะคะ ยอมรับว่าไม่เสียใจเลยเห็นไหม ได้มาเป็นชิ้นๆขนาดนี้เลยค่ะ ไม่แตกไม่กรอบ ไม่แตกขอโทษนะ ไม่แตกไม่ยุ่ยไม่อะไร เหมือนเจ้าอื่นที่เราเคยสั่งบางเจ้าแตกค่ะ พวกนี้เต็มเลยค่ะ ไม่เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ ถูกใจค่ะ หนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะ แถมตัวน้อยมาด้วย ทารกมาด้วยนะ กินกันต่อเลยค่ะ อืม อื้อหือ หรือใครสนใจ ตอบมาได้นะคะ มีจำหน่ายค่ะ อันนี้กล้วย อื้อหือ อื้อหือ ฟันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ชอบ ขนุน แต่ร้านก็จะชอบขนุนกับกล้วยมาก แล้วก็อันดับที่สามก็จะมาเป็น ตัวนี้ค่ะ ชอบมาก อืม กรอบไหมคะ อืม มีทั้งหมด หลายตัวค่ะ มีกระเจี๊ยบ มีแครอท มีกล้วย มีมัน มันม่วง กับเฟรนช์ฟรายนะคะ อืม กล้วย นะคะ แล้วก็ กีวีหรืออะไรคะเนี่ย ขนุน ตอ อืม ได้เยอะอยู่ค่ะ แล้วก็เห็ด เห็ดเราก็ได้นะคะ อืม แล้วก็ฟักทอง อืม กรอบมากค่ะ เกือบสิบสองตัว อืม แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ